พูดคุยกันในช่วงเศรษฐกิจของ NBT News ภาคค่ำนะครับคุณผู้ชมเมื่อตอนสัปดาห์ก่อน นายกรัฐมนตรีไปที่สหรัฐอเมริกานะครับไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยท่านก็พยายามที่จะไปดึงบรรดาเอกชนยักษ์ใหญ่ระดับโลกให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยหนึ่งในนั้นถ้าคุณผู้ชมจำได้มีภาพที่นายกไปเยี่ยมชมโรงงานของเทสลา
อืม อืม
บริษัทยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกอีลอน มัสก์เนี่ยนะจะเห็นภาพที่ท่านนายกเนี่ยไปยืนอยู่บนหลังคารถที่เขาโชว์ความแข็งแรง
Cybertruck
ใช่นะให้ดูด้วยเพราะว่าคือท่านนายกไปเยี่ยมชมโรงงานที่นั่นเนี่ยแล้วก็หารือกับเขาถึงความร่วมมืออยากให้เทสลาเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับปรากฏว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกก็ได้โพสต์อัปเดตเพิ่มเติมผ่านทางแอปพลิเคชัน X หรือว่า Twitter เดิมเพื่อย้ำความหวังในเรื่องนี้ครับไปดูที่แอปพลิเคชัน X ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยท่านนายกเขียนไว้นะครับว่าคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเทสลาเมื่อคืนก่อนคือท่านนายกเนี่ยพาเจ้าหน้าที่ระดับสูงเทสลาเนี่ยไปเที่ยวงานลอยกระทงที่เชียงใหม่เนี่ยแล้วก็ทราบมาว่ามีการจองเทสลารุ่น
อ๋อ
Cybertruck เข้ามาถึงกว่า 2 ล้านคันเลยนะเยอะที่สุดของการจองเทสลาทุกรุ่นซึ่ง Cybertruck นี่แหละก็คือรุ่นที่ตัวท่านนายกไปลองนั่งมาที่โรงงานเมื่อครั้งที่ไปเยี่ยมที่ไปสหรัฐก่อนจะปิดท้ายว่าหวังว่าไม่นานเนี่ยจะได้มาประกอบ Cybertruck เนี่ยที่ประเทศไทย
เปรยไว้แบบนั้น
เปรยว่าแหมหวังว่าไม่นานอาจจะมีการมาตั้งโรงงานประกอบอยู่ที่นี่นะครับ
อืม
ที่นี่ต่อมาทางด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณชัยวัชรงค์นะก็ได้ชี้แจงเพิ่มเติมถึงความพยายามในการดึงเทสลามาลงทุนในไทยบอกว่าคือท่านนายกได้หารือกับทางเทสลามา2ครั้งแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ 20 กันยายน 2566 ตอนนั้นเนี่ยท่านไปประชุม UNGA ที่สหรัฐอเมริกาแล้ววันนั้นท่านนายกของเราเจอกับอีลอน มัสก์แล้วก็ผู้บริหารของเทสลานะแล้วก็มีการเจอกันในการประชุมเอเปกเดือนพฤศจิกายนก็หารือกันเรื่องของพลังงานสะอาดอีกท่านนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าแนวทางการทำงานของรัฐบาลไทยและเทสลาเรื่องพลังงานสะอาดของเราก็จะมี BCG ใช่ไหมเศรษฐกิจสีเขียวนะครับมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันน่ะคือเราให้ความสำคัญต่อโลกและสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกและอนาคตที่ดีเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยเราพร้อมให้การสนับสนุนเทสลาในการมาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็หวังว่าเทสลาเนี่ยจะเข้ามาร่วมลงทุนในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
นี่ตอนภาพตอนที่ท่านนายกไปเยี่ยมชมโรงงานที่สหรัฐ
อืม ไปดู Cybertruck รถในฝันของหลายๆคนนะนี่ไปยืน
นี่ นี่ ข้างบนหลังคาทดสอบความแข็งแรงนะทีนี้อย่างไรก็ตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้นะบอกว่า
อ่า
Tesla รวมถึง Google และ Microsoft เนี่ยต้องการจะให้รัฐบาลลดราคาค่าไฟฟ้าให้ก่อนถึงจะตัดสินใจเข้ามาลงทุนในไทยแต่อันนี้โฆษกรัฐบาลชี้แจงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่ากระแสข่าวนี้เป็น
อืม
fake news ไม่เป็นความจริงนะ3บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยไม่ได้มีใครมาเรียกร้องนะไม่ได้มีใครเคยมาหารือให้เราลดค่าไฟฟ้าให้เขาสิ่งที่เขามองเป็นเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าประเทศที่เขาจะไปลงทุนเนี่ยต้องมีพลังงานสะอาดคือ
อ๋อ
clean energy Green Energy เนี่ยพลังงานสะอาดพลังงานสีเขียวเนี่ยนะเพียงพอที่เขาใช้ผลิต เพราะว่าบริษัทเหล่านี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เขาจะไม่ใช้พลังงานแบบเก่า เขาจะใช้พลังงานสะอาด ดังนั้นประเทศที่เขาจะไปเนี่ยต้องมีตรงนี้ให้เขาเพียงพอนะครับซึ่งรัฐบาลไทยเราแสดงออกถึงความจริงใจในการส่งเสริมพลังงานสะอาด เรามีโปรเจกต์ในการจัดหาพลังงานไฟฟ้าสะอาดอย่างเช่น floating solar cells คือจะมีโซลาร์เซลล์เนี่ย floating คือลอยใช่ไหมฮะไปลอยอยู่บนผืนน้ำเหนือเขื่อนทั่วประเทศเลย ตรงนี้มีศักยภาพเพียงพอที่จะป้อนพลังงานไฟฟ้าได้รวมๆกันสูงกว่า 10,000 เมกะวัตต์ รวมถึงจะมีโครงการที่สั่งซื้อพลังงานไฟฟ้าจากพลังน้ำจากประเทศลาวมาอีก 400 เมกะวัตต์ด้วยครับ